ทั้งลมทั้งแดดจ้ายายทองมาสวน มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในสวนนะจ้าเฮ็ดเมื่อยแล้วก็เซาห่มสิล่ะจ้านี่ เฮ็ดเมื่อยก็มานั่งเซาห่มอยู่ใต้ห่มบักมี่เป็นนายเจ้าของเฮ็ดตามใจเจ้าของนะจ้าเนาะ เมื่อยก็เซายายทองมาหดข้าวโพดยายทองมาหดข้าวโพดป่านี่เพื่อนๆนี่มันกำลังออกฝักแล้วเนาะจ้าเนาะ คาแทมันได้กิน หดข้าวโพดเมื่อยแล้วก็ เมื่อยๆแล้วก็มาพักได้จ้าพักก็บ่ได้พักซื้อได้บ่อึดแนวกินได้จ้าในสวนยายทองมึงดูจ้า เมืองหมักสีดาดูจ้าเมืองหมักสีดาดู หน่วยงามงามเพื่อนๆเอ้ยดู หน่วยงามหน่วยงามเสียดายยายทองบ่ได้ห่อไว้ทั้งเบิดนะจ้าเนาะมึงดู หน่วยงามๆขาวจั่วแบบนี้จ้า บ่มีในเด้อนี่จ้าในค่าลังหน่วยนี่มีสามในสี่ใน กรอบ กรอบหวานจ้าฝรั่งกิมจูอันนี้มันเป็นอัน ของอันยี่ห้อฝรั่งกิมจูนะจ๊ะเนาะ สรรพคุณมากมายเพื่อนๆเอ้ยมีวิตามินซีหลายนี่กินอิ่มต่างเขาได้ได้นี่จ้ะ บ่หวานจัดนะจ๊ะเนาะ ออกเปรี้ยวน้อยนึงแล้วก็ออกหวานออกหวานน้อยนึง เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะนี่ แซ่บแซ่บ มายามใดเวลามาสวนยายทองกัน พักเมื่อยยามใดพักเบรกยามใดก็เอาบักสีดานี่ล่ะจ้ามากิน เวลาพักเบรกเนาะดู นี่กินหน่วยเดียวก็อิ่มได้อนี่จ้ายายทองเก็บมาสี่หน่วย หลายอยู่จ้ายังอีกหลายอยู่ทยอยกินไปเรื่อยๆปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าจะเฮ็ดขายก็เฮ็ดได้อยู่จ้าแต่ว่ามันห่อบ่ไหวยายทองก็เลยห่อเอาแค่ว่า ยายทองห่อไหวจังซี่แม่จ้า นี่ หน่วยงามหน่วยขาว ดูจ้าลม ลมบื้อบื้ออยู่มื้อนี้ฟ้าขาวดาวแก้งเพื่อนๆเอ้ย นั่งอยู่นี่ก็บ่ฮ้อนดอกจ้าลมเย็นซวยๆอยู่อยู่ใต้ร่มไม้เนาะจ้ะเนาะอยู่ใต้ร่มไม้ เพราะว่าสวนยายทองมีแต่ป่าป่ามันหลายแม่จ้ะมึงดู ร่มไม้ต้นไม้ก็ใหญ่ใหญ่สูงสูงเลยจ้ะสูงคักสูงแน่ ยายทองก็นั่งเซาเมื่อยอยู่นี่ เฮ็ดงานอีกจักพักอีกจักเบรกอีกยกนึงก็ขึ้นเมื่อบ้านแล้วจ้า กินบักซิดากัน ซิดาหน่วยกรอบๆดูเพื่อน ผู้ใดอยากก็แวะมาเด้อจ้าแวะมากินบักซิดานำยายทองจ้า